การใช้การวิเคราะห์ด้วย ซี เอฟ ดี เนี่ยนะครับ งานนี้ก็ ประเมิน อย่างเป็นระบบนะครับ ประเมินผลกระทบของความเข้มของ ยู วี ซี นะครับ ที่มีผลต่อประสิทธิผลของ Upper Room ยู วี ดี ไอ เนี่ยนะครับ เป็นการประเมินอย่างเป็นระบบนะด้วย การ วิเคราะห์ด้วย ซี เอฟ ดี Simulation นี่นะครับ มันแสดงให้เห็นว่าการเพิ่ม ไอ ยู วี ซี output นะครับ เพียงเพียงเล็กน้อยนะครับ ประมาณ ห้า มิลลิวัตต์ต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ย ความน่าจะเป็นในการติดเชื้อเฉลี่ยนะครับ เนื่องจากเชื้อโรคที่แพร่ทางอากาศเนี่ยสามารถลดได้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพิ่มแค่ ห้า มิลลิวัตต์ต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ยสามารถทำให้ความเสี่ยงในความน่าจะเป็นในการติดเชื้อเนี่ยลดลงได้ถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เอ่อไอตัว แล้วก็จำกัดการกระจายของ ความน่าจะเป็นในการติดเชื้อเนี่ยให้มันอยู่แค่รอบๆตัวของคนที่แพร่เชื้อเท่านั้นนะครับ การเพิ่ม ยู วี ซี output แสดงให้เห็นว่า มันสามารถลด สามารถลดความน่าจะเป็นในการติดเชื้อลงไปได้อีกนะครับ เอ่อ เนื่องจากมี ผลกระทบต่อ เอ่อการซึ่งเพราะเพราะว่ามันไปส่งผลกระทบ ด้วยการลดอัตราการรอดชีวิตของพวกเชื้อโรคได้นะครับ การเพิ่ม ยู วี ซี แค่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก สิบสาม จนไปเป็น ยี่สิบ มิลลิวัตต์ต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ย อัตราการรอดชีวิตของเชื้อโรคเนี่ยมันก็ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดจาก จุดห้าหก เหลือแค่ จุดสี่ห้า เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็พูดซ้ำกับ บท วิเคราะห์ตอนท้ายๆที่เราเพิ่งอ่านไปเมื่อเมื่อ เมื่อหัวข้อ ผลลัพธ์ นะในคลิปก่อนหน้านี้เองนะครับ